สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวโบท็อกนะคะ นี่คือซองโบท็อกนะคะ แล้วเราผสมกับน้ำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มา ฉีกซองนะคะ ฉีกซองโบท็อกเปิดขวดน้ำออกก่อนนะคะ ฉีกซองนะคะ ฉีกซองออกนะคะ แล้วก็เทลงนะคะ เทลงแล้วมันก็จะเป็นออกสีเขียวอย่างนี้นะคะ
อืม นั่น เบิดบ่บ่เบิด
แล้วเราก็ ปิดฝา เขย่าให้ ผง ละลายออกนะคะ ให้แตกนะคะ แล้วก็ เขย่าเขย่าให้มันจน ผง แตกออกหมดนะคะ แล้วก็ เขย่าแล้วสีจะออกเป็นสีเข้มนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ แล้วเราก็จะมาดื่มกันนะคะ ทีนี้ ดื่มจนหมดค่ะ
เล่นข้อง
ดื่มหมดแล้วนะคะ ทีนี้ ดื่มแล้วหมดแล้วนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ เรามีแอปใครสนใจสมัคร หรือสนใจสั่งซื้อสินค้า ชื่อแอปของเรา Droprich นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อก็สามารถ ติดต่อมาทาง LINE หรือ Messenger หรือเพจก็ได้นะคะ เรามีให้ช่องทางติดต่อ ทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ คือ LINE Messenger เพจนะคะ ใครสนใจก็ ใครเป็นเพื่อนเฟซ ก็สามารถทักแชทมาได้เลยถ้า สนใจนะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ